สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 4 กันยายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองเซ็ตน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ กรอบใกล้ๆเดิมเลยค่ะ แนวต้าน 1,390 1,400 นะคะ แล้วก็แนวรับ 1,370 นะคะ ก็ดูเหมือนว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยยังคงจับตาดูอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจของจีนเป็นหลักนะคะ ในส่วนของสหรัฐเองเมื่อวานตลาดหุ้นก็ถือว่าปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ หลังจากตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ มาอยู่ที่ 282,000 รายนะคะ ซึ่งก็ยังสะท้อนภาพเรื่องของภาคการจ้างงานที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ รวมไปถึงตัวเลข PMI นะคะ ภาคบริการเดือนสิงหาคมที่ยังปรับตัวสูงขึ้นจาก 55.7 เป็น 56.1 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็คงมอง เรื่องของภาพเศรษฐกิจสหรัฐไปในทางบวกนะคะ แข็งแรงดี เพราะฉะนั้นความกังวลใจมีต่อเรื่องของเฟดเนี่ยก็จะเข้ามาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยก็จะเข้ามาเวท สำหรับ ภาพโดยรวมของตลาดนะคะ ในส่วนของ การประชุม ECB เมื่อวานนี้ผ่านพ้นไปนะคะ ยังคงส่งสัญญาณเรื่องของความพร้อมในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหากมีความจำเป็นนะคะเป้าหมายอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 2% คงไว้ที่เดิมนะคะ ในระดับที่ปัจจุบันอยู่ที่ 0.2% นะคะ เพราะว่ายังคงได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้น QE ของยุโรปเนี่ยก็ยังมี potential ในทางบวกอยู่นะคะ ในขณะที่ปัจจัยภายในเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นน่าติดตามสำหรับประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ จะมีการลงคะแนนจากสปช.นะคะ เพื่อรับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 6 กันยายนนี้นะคะ ก็น่าจับตามองนะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็อาจจะมีแรงหนุนช่วยบรรยากาศการลงทุน เพราะว่าทุกอย่างคืบหน้าไปตามคาดนะคะไปตามไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้นะคะ ร่างรัฐธรรมนูญผ่านเรียบร้อยนะคะ เข้าสู่กระบวนการทำประชามตินะคะ แล้วก็เดินไปสู่การเลือกตั้งในช่วงปลายปีหน้านะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้า เกิดโหวตไม่ผ่านนะคะ อันนี้อาจจะมีการเลื่อนออกไปลากยาวออกไปต้องทำฉบับใหม่หรือไม่หรือว่ามีกระบวนการในการแก้ไขอย่างไรนะคะ ก็จะทำให้กำหนดการต่างๆเนี่ยถูก shift หรือว่าเลื่อนออกไปอีกนะคะ ภาพก็จะเป็น negative นะคะในทางตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็น factor ที่เข้ามาสร้างความผันผวนได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้สำหรับประเด็นทางด้านการเมืองก็น่าติดตามใกล้ชิดนะคะ ด้วยคะแนนเสียงที่อาจจะดูก้ำกึ่งกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันจนถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะคะสำหรับเซตของเรานะคะ ถึงแม้ว่า sentiment เชิงบวกที่เราได้รับมาหลายวัน แต่เราก็ยังมองว่า upside ก็น่าจะยังคงค่อนข้างจำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะ น่าจะเริ่มผันผวนอยู่ในกรอบมากขึ้นนะคะ ต้องรอลุ้นภาพการผ่านร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ ปัจจัยภายนอกก็ยังถือว่ามีความผันผวนอยู่นะคะ ประเด็นของเฟดเนี่ยน่าจะเข้ามาอยู่ใน concern ของตลาด หลังจากนี้อีก 1-2 สัปดาห์เพราะว่าจะมีการประชุมแมตช์สำคัญของ FOMC วันที่ 16-17 กันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นกรอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างแคบใกล้ๆเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็แถวแถวแนวต้านเนี่ยกลยุทธ์ระยะสั้นยังเน้นทยอยขายออกไปนะคะแถวแถว 1,400 บวกลบน่าจะเป็นจุดที่เริ่มทยอย take profit ออกไปนะคะรอซื้อข้างล่างดีกว่าแล้วก็ลุ้นการดีดกลับเป็นรอบๆนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นคงอิชิตันอินทัชไว้นะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance 1ตัวนะคะ ATP 30 นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวาน take profit ตัวกันกูลออกไปนะคะที่เหลือถือสถานะต่อทั้งหมดนะคะรอทำกำไรนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม1ตัวคือตัว SPCG นะคะตัวนี้มองว่าเป็นหุ้น laggard นะคะหลังจากที่ราคาซื้อขายหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนเนี่ยเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะราคาซื้อขายอยู่ในระดับต่ำโดยมี PE ratio เนี่ยต่ำกว่า 10 เท่านะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 45 เท่า อีกทั้งยังมี upside นะคะจากหลังจากเปิดเผยโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ที่ประเทศญี่ปุ่น 130 เมกะวัตต์นะคะค่าส่วนเพิ่ม 2.6 บาทต่อหุ้นนะคะส่วน SPCG 50 นะคะ จุดเข้าซื้อนะคะ 23.60 บาทรอทำกำไร 25.25 บาทนะคะตัดขาดทุน 22.50 บาทนะคะ หุ้น SPL เมื่อวานนี้นะคะมีการตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ 13 บาทนะคะก็ยังไม่ได้มีการนำเสนอหุ้น short sell เพิ่มนะคะ ก็ขอจบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ